ทุกย่างก้าวของการกระทำ เราอาจไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราอาจไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ แต่คนชวนเลาะขอแนะนำนะครับเพื่อนๆ ให้เรารักและเราชอบในสิ่งที่เราทำ ในวันข้างหน้าเราอาจมีหนทางที่จะประสบความสำเร็จ การฝันและการสร้างฝันให้เป็นจริง เราจะต้องแมเนจเมนต์นะครับผม วางแผนตั้งแต่วันนี้ ให้ความฝัน สิ่งที่เราฝันเป็นจริงได้ในวันข้างหน้า ขอเพียงเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ นะครับ อย่าทิ้งฝันนะครับ อย่าละความพยายามที่จะเติมฝันให้เป็นจริง คนชวนเลาะก็ไม่ได้ต่างจากเพื่อนๆ นะครับผม เผื่อเราจะเติมฝัน เผื่อเราจะสร้างฝันได้ ตอนนี้ก็อายุ 50 กว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะความพยายามนะครับ เราจะทำฝันให้เราเป็นจริงนะครับผม เราไม่ทิ้งฝัน เราถึงมีวันนี้ได้นะครับผม ที่จะเติมฝัน แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าฝันของเราจะไปได้ไกลขนาดไหน หากเพื่อนๆ มีฝันที่จะทำกิจกรรมและเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีม ประเภทกีฬาเวคบอร์ดเหมือนกับคนชวนเลาะนะครับผม คนชวนเลาะยินดีให้คำแนะนำ ยินดีที่จะสอนเท่าที่คนชวนเลาะจะแนะนำและสอนเพื่อนๆ ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม จะเป็นเพื่อนหญิง เพื่อนชายหรือเด็กนะครับผม ทักมานะครับผม คนชวนเลาะยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะทำไม่ได้ คนชวนเลาะเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆจะก้าวข้ามครั้งแรกให้ได้ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะมีความมั่นใจ ความเชื่อมั่นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ หรือประสบความสำเร็จ คนชวนเลาะเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ส่วนด้านความปลอดภัยเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม เรา safety อยู่แล้วครับเรื่องความปลอดภัย ถ้าเราไม่มั่นใจ เราไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการเล่นกีฬา Extreme ถ้าเราไม่มั่นใจ คนชวนเลาะไม่มั่นใจ ไม่กล้าชวนเพื่อนๆออกไปเลาะยังต่างแดน เช่นกันนะครับผมหากเพื่อนๆมีความสนใจที่จะออกไปใช้ชีวิตออกไปให้รางวัลแก่ชีวิตนะครับผมออกไปเลาะยังต่างแดนกับคนชวนเลาะคนชวนเลาะยินดีนะครับผมต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมยังไงเพื่อนๆรบกวนติดตามทางเพจคนชวนเลาะซึ่งคนชวนเลาะจะทำการชวนเพื่อนๆไปเลาะยังต่างแดนบ่อยๆนะครับ การเลาะแต่ละทริปของคนชวนเลาะจะเป็นการเลาะแบบ backpack นะครับผมเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเน้นการเดินทางที่ประหยัดนะครับผมใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับผมเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหากเพื่อนๆจะตามรอยคนชวนเลาะนะครับผมอยากได้โปรแกรมทริปไหนทักมานะครับผมจะเอาไปก๊อปปี้หรือจะเอาไปเป็น guideline คนชวนเลาะก็ยินดีที่จะนำแผนทริปที่คนชวนเลาะได้ทำไว้มอบให้กับเพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมสิ่งไหนที่ช่วยเพื่อนๆได้สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆได้คนชวนเลาะยินดีนะครับผมทักมาได้ตลอดนะครับ คนชวนเลาะหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าจะมีสักวันที่คนชวนเลาะจะได้ออกไปเลาะร่วมทริปกับเพื่อนๆสักวันนะครับผมออกไปทิ้งความทุกข์ไปเก็บความสุขไปหัวเราะไปยิ้มกันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ เราไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราหรือไม่ พรุ่งนี้จะมีเราอยู่ด้วยหรือไม่ ฉะนั้นนะครับผม เรามาเก็บความสุขให้ได้มากที่สุด มาเก็บรอยยิ้ม มาเก็บเสียงหัวเราะให้ได้มากที่สุดในวันนี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ จะเก็บทุกข์ไว้ทำไม ในเมื่อเราสร้างความสุขได้ มาสุขด้วยกันครับ ในการออกเลาะแต่ละทริปกับคนชวนเลาะ คนชวนเลาะรับประกันเพื่อนๆ เลยนะครับว่า เพื่อนๆ จะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เพื่อนๆ จะได้หัวเราะอย่างที่ไม่เคยหัวเราะแบบนี้มาก่อน เพื่อนๆ จะได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าบ้าโดยที่ไม่แคร์สายตาคนอื่น อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมออกไปบ้า ออกไปเลาะกับคนชวนเลาะ ออกไปคลายเครียด ออกไปคลายทุกข์ ออกไปเก็บความสุขนะครับผม แล้วเพื่อนๆ จะจดจำทริปที่ออกไปเลาะกับคนชวนเลาะอย่างไม่มีวันลืม ยังไงคนชวนเลาะฝากขอบคุณเพื่อนๆ ร่วมทริปต่างๆ ที่ผ่านมา ที่ออกไปเลาะกับคนชวนเลาะ ออกไปสร้างฝันให้กับคนชวนเลาะ ออกไปเติมเสียงหัวเราะ ออกไปเติมรอยยิ้ม ออกไปเพิ่มประสบการณ์ให้กับคนชวนเลาะ ขอบคุณมากๆ นะครับผม คนชวนเลาะจะจดจำเพื่อนๆ นะครับผม ไว้ตลอดไปอยู่ในความทรงจำและอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของคนชวนเลาะ ขอบคุณครับ และการออกทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์และการเล่นสกีในน้ำโขง ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม ทีมงานเจ็ตสกีนครพนมทุกๆท่าน ที่มีแต่ความหล่อนะครับ มีแต่ความใจดีนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผม ที่ช่วยเติมฝันให้กับคนชวนเลาะด้วยนะครับผม ขอบพระคุณ ณ ที่นี้นะครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่าน หากกิจกรรมของคนชวนเลาะ และกิจกรรมของเจ็ตสกีกลุ่มนครพนม สร้างความเดือดร้อน สร้างความรำคาญให้กับพี่น้องเพื่อนพ้องทุกๆท่าน คนชวนเลาะต้องขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มา ณ โอกาสนี้นะครับผม แต่ยังไงนะครับ คนชวนเลาะก็ต้องขอขอบคุณและขออภัยมา ณ โอกาสนี้นะครับผม ขอขอบพระคุณนะครับ และขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สุดท้ายนี้นะครับผม หากเพื่อนๆรักและชอบ รบกวนเพื่อนๆนะครับผม กดติดตามในเพจคนชวนเลาะ หรือ YouTube คนชวนเลาะด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนชวนเลาะนะครับผม ในการชวนเพื่อนๆออกไปเลาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนชวนเลาะออกไปชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์นะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับผม เพจเล็กๆนะครับผม กับ YouTube ช่องมือใหม่นะครับ รบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับคนชวนเลาะด้วย ขอบพระคุณนะครับ สุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผม หาเวลาออกมาร่วมกิจกรรม หาเวลาออกมาเลาะกับคนชวนเลาะนะครับผม สักครั้งสักทริปนะครับผม และอย่าลืมติดตามทางเพจคนชวนเลาะนะครับ ว่าคนชวนเลาะจะออกมาเลาะ จะออกมาทำกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับผม ทักมาได้ทางเพจเลยนะครับเพื่อนๆ คนชวนเลาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วโอกาสหน้านะครับผม ติดตามคนชวนเลาะในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่รับชม ขอบพระคุณที่กดติดตาม ขอบพระคุณครับ